สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมช่างต๋อยบ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีหกแปดครับ วันนี้วันที่สองมกราครับ ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ ไอ้เจ้าเวฟนี่ทำตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ปีนี้ยังไม่เสร็จเลยครับ เหลือประกอบนะครับ เหลือประกอบ เหลือทำความสะอาดแล้วก็ประกอบนะครับ ฝาสูบก็ดูครับ น่าจะได้ล้างอีกยกใหญ่ อืม เมื่อวานผมก็เปิดนะครับ เมื่อวานก็เปิดร้านเปิดได้ครึ่งวันนะครับ ก็มี พี่ๆป้าๆเขาเรียกไปนั่งเล่นด้วย ก็ได้ปิดครับ ไอ้คันนี้ก็มาทำไฟครับ ต่อไฟนะครับ พ่วงที่เขาที่ผมต่อให้เขาในวันหยุดนะครับ ในวันที่ผมป่วยนะครับ มาใส่ไฟครับ เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้านะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ คันนั้น รอ รองบประมาณ นะครับ ส่วนคันนี้รถจอดสองปี อ่า เดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไปนะครับ จอดสองปีต้องทำอะไรบ้างนะครับ เอา คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ อืม ก็ ปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เงินไหลกองทองไหลมานะครับ เริ่มต้นใหม่ในปีนี้นะครับ ส่วนผมก็เหมือนเดิมนะครับ ก็กิจการเราอย่างนี้เนาะ ตื่นมาวันไหนก็วันไหนๆก็อย่างนี้แหละครับ ตื่นมาก็ต้องทำงาน ตื่นมาต้องทำงานครับ ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะครับ ไม่มีเงินถุงเงินถังที่จะ ได้ ไม่ต้องทำงานก็ได้ใช้ ไหนครับ วันนี้ได้ทำงานแต่เช้าเลยนะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงนะครับ วันนี้ตื่นสายนะครับ เจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่า ตื่นขึ้นมาก็ ยังไม่ได้แกะขี้ตาเลยนะครับ ลูกค้าก็มาให้ทำรถแล้วนะครับ เอามันแมวมันขึ้นหลังคามาอีกบ่ บักเอ็มลอย บ่ ได้ยินเสียงคืนคางคืนคางถึงหลังคา พ่วงข้างมาติดไฟ เปลี่ยนลูกปืนแล้วนะ ไฟถ่ายว่าท่านมา ไฟถ่ายมากมาติดใหม่อีก เป็น อดใจไม่ไหว อยากใส่ข้างหน้าก่อน ก็ว่าแต่จะไม่มีคนสื่อป้าสื่อสะ แม่นเขาสื่อเขาจะไปสู่พงเจ้าของบุล่ะ ก็ปีใหม่ก็ยังเงียบๆนะครับท่านผู้ชมครับเงียบอยู่นะครับนี่แนมเมืองนะวันนี้ไม่มีแดดเลยครับ อันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่อาจจะไม่ฝนหรอกมั้งแต่เมฆเยอะอยู่นะ มันอาจจะครึ้มมืดเฉยๆ อากาศเย็นแต่มีเหงื่อนะครับอากาศเย็นแต่ผมมีเหงื่อออก เดี๋ยวทำงานก่อนครับเดี๋ยวผมจะทำคันนี้ก่อนนะครับคันที่ทำไฟ นะครับ ประกอบเครื่องก่อนไม่ได้นะครับถ้าประกอบเครื่องมันจะนานครับคันนี้จะไม่เสร็จนะครับเพราะว่าคันนี้ตอนเย็นเขาต้องมาเอาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินไฟก่อนต่อไฟก่อนนะครับ อ่ะก็เอาไว้ดูคลิปต่อไปครับเดี๋ยวจะถ่าย แต่ละคัน ลงให้ดูนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ